เอาละครับวันนี้นะฮะเราไม่ได้นัด player มาคุยกัน
ครับ
แต่เป็นแคดดี้ครับ
แคดดี้นะครับเป็นแคดดี้อาชีพนะครับของโปรธงชัยใจดีนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่แซมนะครับคุณณัฐภน
ถูกต้อง ใช่
ชิณจักรนะครับสวัสดีครับพี่แซมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แซมสวัสดีครับก็ในเรื่องของเกมมันมีอะไรที่แบบแมตช์แรกที่มันแบบสะดุดหรือแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบผิดพลาดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
มีครับ
จริงๆเรื่องนี้ได้ยินมานานแล้วพี่แซมสบายแน่นอนไม่ไม่มีทางเหนื่อยแล้วเพราะว่า
เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่า
ขับรถขับรถกอล์ฟแข่งเป็นยังไงครับ
ขับรถกอล์ฟ
ผิดโดยสิ้นเชิงเลยครับ
พี่แซมเคยถามโปรช้างไหมว่าทำไมเขาตัดสินใจเลือกเราแล้วเขามั่นใจได้ยังไงกับเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ให้ไปถือแมตช์ European Tour เอาอย่างนี้ดีกว่าถือกันมาเนี่ยเคยโดนต่อว่าอะไรบ้างที่เขาคอมเมนต์
หลายอย่างครับ ไปแล้วนัดดื่มกันแล้ว
เออ
ไปแล้ว
ชวน player ไปด้วยหรือ player ชวนปกติ
เออ กับสองฝ่ายเลยถูกแล้ว
เอาละครับตอนนี้นะครับอยู่กับรายการปั้นปั่นฟ่าสวิงนะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็มีสามช่วงเหมือนเดิมนะ ครับ
Hard Talk ครับ
Swing Factor
แล้วก็ On Course ครับ
ครับผม
วันนี้ไม่ได้เป็นโปรกอล์ฟอ่าไม่ได้เป็นผู้นักกอล์ฟผู้ชายหรือผู้หญิง
ครับ
ไม่ได้เป็นคนทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมกอล์ฟ
เกี่ยวกับกอล์ฟไหมเนี่ยวันนี้
เกี่ยวแล้ว
โอเค วันนี้เกี่ยว
สุดท้ายก็เกี่ยวเอาละครับวันนี้นะฮะเราไม่ได้นัด player มาคุยกัน
ครับ
แต่เป็นคนที่สำคัญไม่แพ้กับ player
นั่นก็คือ
แคดดี้ครับ
แคดดี้นะครับเป็นแคดดี้อาชีพนะครับของโปรธงชัย
ถูกต้อง
ใจดีนั่นเองนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันครับในช่วง Hard Talk ครับ
พบกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่แซมนะครับคุณณัฐภน ชิณจักรนะครับสวัสดีครับพี่แซมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แซมสวัสดีครับก็ปกติเนี่ยเราจะสัมภาษณ์โปรนะฮะ ผ่านไปแล้วทั้งโปรผู้ชาย
ครับ
โปรผู้หญิง วันนี้เรามาคุยกับแคดดี้มืออาชีพบ้าง วันนี้เป็นเกียรติมาก พี่แซมเพิ่งลงเครื่องจากโมร็อกโกเลย
ใช่ครับเมื่อวานนี้
ไปถือไปถือถุงมา ก็ยังไม่ได้พักเหนื่อยวันนี้เดี๋ยวจะได้พักเหนื่อยแล้วหลังจบรายการใช่ครับ
แต่ตอนนี้เหนื่อยด้วยเหนื่อยในรายการด้วยกันก่อน
ขอสัมภาษณ์ก่อนเลย
เอาครับก็
เพราะว่าต้องบอกว่าเออเมื่อกี้แอบคุยกับพี่แซมมานิดหน่อยแล้ว พี่แซมเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องแคดดี้มาก่อนเลยหน้านี้
อือฮึ
ก็คือว่าตอนนั้นนะครับช่วงที่แข่งช่วง European Tour ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเกิดมีปัญหานิดหน่อยเรื่องแคดดี้ประจำเขา
โปรคนนี้นี่คือหมายถึงโปร
ธงชัย
โปรธงชัย
ใช่ใช่ครับแคดดี้ของโปรประจำตอนนั้นนะครับเขามีปัญหาเรื่องวีซ่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยแบบว่าได้ให้โอกาสผมเลือกไปที่แมตช์
ครับ
European Tour ที่สวิตเซอร์แลนด์
แปลว่าเป็นคนที่เป็นคนที่รู้จักหรือว่าใช้ชีวิตกับโปรธงชัยมาก่อนอยู่แล้ว
ต่างประเทศแมตช์แรก ใช่ครับเป็นเหมือนเอาง่ายๆเหมือนพ่อลูกมากกว่าครับเพราะว่ารู้จักกับแกมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อื ม
ครับ
ครับอายุสิบกว่าขวบครับ
อยู่ซ้อมกับโปรธงชัยมาก่อนหน้านี้ด้วยไหมครับ
ใช่ ใช่ครับก็อยู่ก็อ่าเอาง่ายๆคืออยู่จังหวัดเดียวกันครับ
ครับ
หมู่บ้านเดียวกันเลยดีกว่าใช่
อ่า พี่แซมเคยถามโปรช้างไหมว่าทำไมเขาตัดสินใจเลือกเราแล้วเขามั่นใจได้ยังไงกับเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ให้ไปถือแมตช์ European Tour
ผมยังไม่เคยถามนะแต่เขาคงคิดว่าอ่ะไอเด็กคนนี้อยู่กับเรามานานอาจจะแบบว่าช่วยเราได้ในเรื่องการแบบตอนนั้นผมตัวตัวใหญ่ไงแข็งแรงอะไรเงี้ยก็คือแบบช่วยขนของยกของ
ครับ อ่ะสิบแปดหลุม ถือไหวเหรอวะ
อ่ะไหวใช่อ่ะเต็มที่
อย่างน้อยเดินเดินเต็มที่
อ่า อย่างน้อยแบกเราไหวแล้ววะเดินเรียนรู้กันไป
ต้องบอกว่าการเป็นแคดดี้อ่ะคือมันไม่ใช่แค่รู้เรื่องกอล์ฟเมื่อกี้คุย
ครับ
มันคือการเป็นเหมือนเป็น partner กับ player เลยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเวลาเราไปแข่งเนี่ยมันเหมือนทีมเรามันมีสองคนที่พี่แซมบอกมันมันต้องมันมีเรื่องการใช้ชีวิตด้วยปรับตัวยังไงบ้างครับกับการไปถือในครั้งแรก
ว่า สำหรับโปรแล้วอ่ะไม่ไม่มีอะไรยากเลยครับผมอยู่กับเขามาเนี่ย
ครับ
รู้แล้วว่าคิดอะไรทำอะไรเราต้องคอยดูแลเขาก็เขาก็เหมือนพ่อเขาให้เราทุกอย่างเหมือนกันเราก็คอยดูแลเขาเหมือนกันผมคิดว่าไม่รู้อะไรเลยเดี๋ยวโปรก็เขาจะค่อยๆสอน
อือฮึ บอก
อืม
ค่อยๆบอก
ครับ
แล้วเราก็เรียนรู้เรียนรู้จากโปรด้วยเรียนรู้จากแคดดี้ที่อยู่ในก๊วน
ต้องต้องถามเรื่องราวในแมตช์แรกก่อนมันมีอะไรที่สะดุดหรือมันมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงบ้างไหม
ครับ แมตช์แรกก็มีอะไรตื่นเต้นแล้วครับตกรถไฟตกรถไฟ
ตอนที่เดินทาง
ในเรื่องของเกมมันมีอะไรที่แบบแมตช์แรกที่มันแบบสะดุดหรือแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบกูพลาดแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
มีครับก็มีเลยครับเรื่องระยะอ่ะแล้วสวิสสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยครับแมตช์แรก European ที่ผมไปกับโปรใช่ไหมครับจะมีเรื่องการคิดระยะและก็ระยะเดทใช่ไหมครับก็จะมีบวกมีลบอะไรเงี้ย
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไงเล่าหน่อย ครับ ครับ อือฮึอือฮึ
เราเรายังไม่เคยศึกษาในเรื่องตรงนี้มาก่อนเลยครับเรื่อง yardage อะไรเงี้ยส่วนที่ผมผิดพลาดก็คือช็อตที่อยู่กลางแฟร์เวย์
ครับ
แล้วผมไม่ได้บวกไม่ได้ลบสภาพอากาศที่ประเทศเขาอะจะเบาจะตีไกล
เพราะฉะนั้นตีแล้วไกลกว่าเดิม
คือไม่ได้ไม่ได้บวกไม่ได้บวกไม่ได้ลบคือหมายถึงเราเห็นระยะระยะเดทปั๊บแล้วเราก็คอตามนั้นเลย
ตีไกลกว่าเดิม ใช่ ใช่ถูก
ต้องบอกว่าถ้าคนมองภาพเข้ามาก็ต้องบอกว่าพี่แซมเป็นแคดดี้มือต้นๆระดับประเทศแล้วแหละ feedback กับตัวเองเรารู้สึกยังไงบ้างพี่แซม
อ่าถูกต้อง
ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับก็คือเราพอคนพูดมาเราก็มองไปจุดเริ่มตลอดเลยว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ไปเก่งอะไรมากเราก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆอะไรมาครับ
ครับ อยากอยากให้พี่แซมแชร์นิดนึงว่าอะไรที่พี่แซมมองว่าเป็นจุดต่างระหว่างคำว่าระดับโลกกับระดับประเทศ
อ่ะยกตัวอย่างเช่นระดับโลกก่อนนะครับ
ครับ
อ่ะระดับโลกเนี่ยมีประสบการณ์จากหลายประเทศเขาไปแข่งหลายประเทศทั้งต่างประเทศที่เขาอยู่
ครับ
Asian Tour อย่างยุโรป
อืม ครับ
เอเชียหรือว่าอเมริกาอะไรเงี้ยครับเขาไปเล่นมาหลายๆช็อตแล้วเขาสามารถจัดการกับปัญหาตรงนั้นได้เลยแล้วก็แตกต่างจาก
โปรไทย
โปรไทย
อ่าพูดตรงๆได้เลยพี่เพื่อการพัฒนา
อ่าโปรไทยก็คือ <laughs> ใช่ครับเขาก็จะอยู่ในแค่ประเทศภูมิประเทศอ่า
คือถ้าถ้าบอกว่าก็ต้องบอกว่าซ้อมในสนามเดิมๆแหละภูมิประเทศ
ใช่ใช่
location หรือบรรยากาศไม่ได้เปลี่ยนแต่นั่นเขาเดินทางทั่วโลก
ใช่ ใช่
เอ่อถามพี่แซมอย่างนี้ดีกว่าว่าในในการประสบการณ์ในการเป็นแคดดี้ที่ดีเนี่ยมันต้องมีการเก็บข้อมูลมีการเก็บ
ครับ
ใช่
stat ตอนนี้ทำไว้กี่สนามแล้วทำไว้เยอะไหมเรามีสมุดส่วนตัวเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ผมเก็บไว้เลยครับเก็บไปเป็นปีเลยครับแถบข้างหลัง
เหมือนคัมภีร์แล้วแหละเหมือนคัมภีร์เหมือนคัมภีร์ส่วนตัวหายทำไงเนี่ย
ถูกต้องใช่
หายเป็นเรื่อง
หายไปเรื่อย
<laughs> หายเป็นเรื่องเลยนะตอนนี้แปลว่าแล้วถ้าสมมุติเป็นสนามใหม่ที่ยังไม่เคยไปตีพี่แซม
สนามใหม่ที่ไม่เคยเจอผมจะดูภูมิประเทศก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงภูเขาหรือว่าทะเลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ครับ นี่ถ้ารางวัดได้รางวัดไปแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ้ามีเวลา
เออเออใช่
ดูทุกดูทุก detail นะ
ก็บอกว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ผมเน้นเน้นจด
ครับ อือฮึ
จดจดมากกว่าเขาถามอะไรมาเราได้ตอบ
อือฮึ
เขาได้ทันที
หรือว่าใครที่อยากจะมาเป็นแคดดี้อาชีพต้องบอกว่าที่จริงบ้านเราอ่ะมันไม่พอไง
ใช่ ไม่พอ
แคดดี้อาชีพไม่
ไม่พอ
ไม่พอ
พอ
ไม่พอ
ใช่ใช่ครับนักกอล์ฟเยอะใช่ขึ้นมา
ใช่คือแคดดี้เนี่ยเยอะสาวๆก็เยอะ
แต่ไม่ใช่แคดดี้อาชีพใช่ไหม
แต่ไม่ใช่แคดดี้อาชีพ
ผมเห็นแคดดี้ต่างประเทศนะครับเขาจะไปก่อน Player เขาจะไปตอนเช้าเลยไปเดินเดินดูและกลิ้งมีลูกกอล์ฟใส่กระเป๋ามีกล้องอันนึงมี
อืม
yardage
อืม
ก็ก็ดีนะเพราะว่าเราจะเห็นเอ่อเราเห็นแคดดี้ในไทยอ่ะต้องต้องบอกตรงๆว่าเลเวลมันต่างกันแหละการทำงานมันก็อาจจะต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าเราจะยกระดับการทำงานในทุกเรื่องอ่ะมันควรจะทำให้มัน
ครับ อืม
perfectionist หรือว่าเป็นแบบว่ามืออาชีพแบบที่พี่แซมบอกจริงๆเพราะเราจะเห็นแคดดี้ในไทยสมมติ
ครับ
player ลงไปในวันซ้อมไปทำกันหน้างานณตรงนั้น
อืม
อืมใช่
ไม่ไม่ได้มีการเก็บข้อมูลรอเพื่อ
อืมเพราะว่า
ใช่
ที่จะทำในรอบซ้อม
เพราะว่าถ้าเก็บข้อมูลรอปั๊บนั่นคือการที่ player ได้ไปซ้อมและได้ทำเหมือนจริงเลย
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมมันเป็นการซ้อมแบบ pure ๆอ่ะไม่ใช่ซ้อมไปเก็บข้อมูลไป
อืม นอกจากเรื่องของภูมิประเทศเรื่องของส่องระยะรอเรื่องหญ้ามีผลไหมพี่แซม
มีครับเรื่องผืนหญ้าอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันแต่ละภูมิประเทศนะครับบางทีก็เป็นเบอร์มิวดาบ้างบางทีก็จะเป็นผสมกันบ้างนะครับ
อือฮึแต่มันมีผลไหมพี่แซมว่าหญ้าพันธุ์นี้จะทำให้
ใช่
flight ball หรือลูกมันออกไปได้แตกต่างกัน
ใช่มีผลโปรเนี่ยโปรเป็นคนชอบกินไวกินเร็วใช่เป็น
อือฮึ ก็คือเป็นคนชอบพัตสไตล์ green speed แบบเยอะๆแหละแบบกรีนกระจกเงี้ยก็จะพัตดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ประมาณนั้น
แกพกพัตเตอร์กี่อัน
เอาเป็นซ้อมนะครับสองอันใส่ในถุง
อือฮึ
แต่ถ้าเอาแบบว่าเดินทางไปใช่สามอัน
ถ้าเตรียมไปเดินทางไปสามอันสามอันนี่คืออย่างแรกคือเวลาออกซ้อมเพื่อดูว่าพัตเตอร์เหมาะกับ
ถูก เหมาะกับสนามนี้ไหมเหมาะกับกรีนกรีนนี้ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริง
อันนี้เราเราไม่ได้บอกเพื่อให้ทุกคนจะต้องเตรียมพัต
มีพัตเตอร์
สาม
เตอร์สาม
เยอะ
สี่อันไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องขนาดนั้นครับ
อันนะ เพราะว่านั่นคือนั่นคืออีกระดับหนึ่งแล้ว
ๆ ไม่นี่คือถ้าเทปนี้ออกไปแล้วท่านผู้ชมฟังมาเนี่ยอาจจะเริ่มซื้อพัตเตอร์เพิ่มกันนะ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆเรื่องนี้ได้ยินมานานแล้วพี่แซมสบายแน่นอนไม่ไม่มีทาง
ครับ
เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่า
เหนื่อยแล้วเพราะว่า ขับรถขับรถกอล์ฟแข่งไม่มีทางเหนื่อยเหมือน
ขับรถกอล์ฟ
European Tour พี จี เอทัวร์เป็นยังไงครับ
ผิดโดยสิ้นเชิงเลยครับไม่ใช่เลยครับ
<laughs> มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
คือ player ครับสามารถใช้รถได้
player ขับรถ
ขับรถส่วน
เราก็ห้อยหลังไง
ไม่ได้ครับ
อันนี้มันเป็นมันเป็นกฎพิเศษเหรอหรือว่าไงเขาก็คือไม่ให้แคดดี้
ผิดกฎครับ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถเหรอ
ขึ้นรถไปด้วยใช่ครับไม่ได้เลย
ประหลาดมากเลยอ่ะ
แต่ให้ player ขึ้นรถ
ไม่ได้ player ขับรถได้แคดดี้แบกถุงแล้วก็เดินเหมือนเดิมครับก็คือ
อย่างเงี้ยพอถ้าโปรขับรถไปแล้วแล้วพี่แซมทำ
วิ่งดิครับรออะไรนะครับวิ่งดิครับ
<laughs> วิ่งดิครับแซมพี่แซมวิ่งดิครับ
เออวิ่งดิ
พูดถึงว่าต้องวิ่งอย่างเงี้ยถามดีกว่าเขาพกอะไรบ้าง
โอ้โห
นอกจากเหล็กอะโปรธงชัยอะ
โอ้อย่างน้อยก็มีน้ำนะครับ
น้ำกี่
น้ำสอง
สองขวด
สองขวดแล้วก็กล้วย
กล้วย
พวกบาร์พวกโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันมีอุปกรณ์อยู่ไหมครับเสื้อกันฝนกันพกไว้หมดพร้อมหมด
มีมีครับ พร้อมหมดใช่
เราก็แบกแล้วเราก็วิ่งเข้าไป
ครับ
ให้เห็นภาพโดยละเอียดนะคือพี่แซมจะเป็นคนนิ่งๆอ่ะเดี๋ยวเราจะเจาะให้ครับแบบ
อ่า
ในถุงถุงหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนถุงโดเรมอน
ใช่ใช่ครับ
คือ
กระเป๋าวิเศษอ่ะ
เออกระเป๋าวิเศษ player
ใช่ถูก
อยากได้อะไรต้องมี
อยากได้อะไร ต้องมี
ต้องมีใช่ใช่ครับ
มีอะไรที่เคยพกแปลกที่สุดในถุงที่
ไม่น่าจะต้องมีในถุงกอล์ฟ
บางคนอาจจะแบบมีกรรไกรตัดเล็บอยู่อะไรเงี้ย
<laughs> ของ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 พี่แซมมีไหม
ไม่รู้เออมีไหมมีไหมมีมีมีที่นึกถึงมีบ้างไหม
ของผมเหรอผมไม่มีของผมไม่
แปลว่าโปรนี้พกเฉพาะของจำเป็นแล้วใช่จำ
เออแปลว่าโปรธงชัยเอาอย่างนี้ดีกว่าถือกันมาเนี่ยเคยโดนต่อว่าอะไรบ้างที่เขาคอมเมนต์
Player Comment ใช่ไหมครับโอ้โฮ
ใช่
หลายอย่างเลยครับ
เอาเด็ดเด็ดเอาเด็ดเด็ดพี่แซม
เอาเด็ด ๆ เลยผมก็จะผิดพลาดบนกรีนมากมากที่สุด
อืม อืม
โดน
เป็น
เอามา
ต่อว่าเรื่องบนกรีน
เรื่องเป็นเรื่องของอะไร ความเร็วกรีน ลาย
เรื่อง เรื่องลายมากกว่าใช่ครับผม
อืม
ลายกรีน
แล้วเราเราเรามีวิธีจัดการและแก้ไขกับมันยังไงครับพี่แซม
มันก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยการเรียนรู้ให้มากขึ้นต้อง
เมื่อกี้เมื่อกี้อย่างที่พี่แซมคุยกับพี่แซมอะพี่แซมบอกปั้นว่าเอ่อเป็นคนที่เอ่อเหมือนไม่ค่อยไม่ไม่ถนัดเรื่องการอ่านไลน์
อืม
ใช่
ฉะนั้นก็จะเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลในการ
ไว้เยอะมาก
ใช่ ในการจด โดยการเก็บเขียน detail ทั้งหมดเลย
อืม
ใน ยัดเด็ดผม ผมเขียนยันโรงแรมที่ผมไปนอน ใช่
เป็นคนทำการบ้านใช้เวลานานแค่ไหน
โอ้โฮ ยันแข่งเสร็จยันนอน
ยันเช้าอ่ะ
ยัน ใช่ครับ ผมจะทำงานเผื่ออนาคต คืออย่างวันเนี้ยครับ เขาจะส่ง Pin Sheet
พินพินเฟสลงก่อน
คืนนี้ใช่ Pin Paste ในโทรศัพท์
ครับ อือฮึ
ผมก็จะนั่งทำแล้ว นั่งทำการบ้านเลยก่อนนอน ผมจะทำอย่างงี้ตลอด ใช่ครับ เพื่อ
พร้อมเลย
จะได้พร้อม ใช่ ใช่ครับใช่
ถามปุ๊บตอบปั๊บไง
หลายคนไม่รู้อย่างเอ่ออย่างนักแข่งฟอร์มูล่าวันก่อนที่เขาจะลง track เขาก็จะต้องจำจำภาพสนาม
อา
แล้วก็มีการหลับตาแล้วก็เอ่อขับจินตนาการและขับเปลี่ยนเกียร์ไปเรื่อยตามโค้งต่างๆโปรกอล์ฟเป็นอย่างนั้นไหมฮะในคิดภาพหลุมต่างๆ
จินตนาการ อ่า
ใช่ ใช่ครับ โปรเป็นคนที่ความจำดีมากนะครับ
อ่าฮะ
ผมยอมรับเขาอย่างหนึ่งเลย
อืม
ใช่ มีอย่างผมบอกระยะเขาผิด อย่างระยะมันสั้น อย่างเงี้ย แอ๊ะ มาแล้ว แซมใช่เหรอ ผมก็เปิดดิ
อุ๊ย
ครับโปรครับ
ไม่
<laughs> ผิดจริง
<laughs> ใช่ผิดจริง ผิดจริง โอ้
การไปอยู่กับโปรธงชัยมันมันมีทั้งความง่าย
ครับ อืม
และก็ความยากไปในตัวความยากความง่ายคือเหมือนเขารู้ทุกอย่าง
ใช่ รู้ทุกอย่างแล้วใช่
แต่ความยากก็คือบางทีเรากดดันตัวเองไหมพี่แซมเหมือนมันเป็นมันมันจับคู่กันถูกอะตรง
อืม
ครับ
ที่ว่าโปรธงชัยก็เป็นผู้ใหญ่ในชีวิตเหมือนเขาก็จะแบบเอ้ยทำอะไรพลาดแล้วไม่ว่าอะไรหรือแล้วมันมีอะไรที่เราแบบรู้สึกผิดมากๆเลย
อา มี มีครับ กดดันมากเลย เฮ้ย กลัวว่ามันจะออกไปไม่ดี กลัวจะบอกเขา มัน บอกเขาผิด อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันกดดันตัวเองไงครับ
อืม คงหลายคนคงอยากรู้ว่าการทำงานเป็นแคดดี้เขารับเงินยังไงเขาได้รายได้จากยังไงบ้างครับพี่แซมแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไง
อืมแบบไหนเพราะว่า อืมอืมอืม
อ๋อโอเคครับ สำหรับโปรนะครับ โปรเขาจะแบ่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแชมป์ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Top สิบ ครับ สองถึงสิบ ส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลัง Top สิบ
ซึ่งอันนี้จะเป็นมาตรฐานไหมพี่แซม
อืม
หรือว่าอันนี้จริงๆแล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่
อันนี้
player กับแคดดี้ที่ดีลกันมาเองแต่แรก
น่าจะเป็นมาตรฐานนะครับ
แล้วสมมุติถ้าเกิดว่าไม่เข้ารอบล่ะไม่ได้ไม่ได้เงินล่ะ
เพราะว่า ไม่เข้ารอบ ก็ไม่ได้เงิน
ก็ไม่ได้เงินทั้งคู่
ไม่ได้เงิน ใช่ครับ ไม่ได้เงิน
player ไม่ได้เราก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ ใช่
<laughs>
ตายแล้ว
ๆ ส แต่สำหรับผมอะ ผมได้เงินเดือนทุกเดือนอยู่แล้วจากโปรธงชัยอะครับ
อือฮึ
เพราะว่าเงินรายได้จากโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนสอนกอล์ฟ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คืออันนี้เป็น condition ต้องบอกว่าที่จริงหลายคนอาจจะมองว่าถ้าคนไม่รู้จักวงการนี้บอกว่าเฮ้ยพอขึ้นชื่อว่าแคดดี้เราจะจะนึกถึงว่าแคดดี้ตามสนามกอล์ฟอะที่บอกว่าไปตีละจ่ายห้าร้อย
อืม
จ่ายพันหนึ่งบ้าง
อืม
อะไรบ้างผมว่าน้อยคนจะรู้ว่าแคดดี้ที่จริงมันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพทำเงิน
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอาชีพที่พิเศษแล้วก็ที่สำคัญคือคนมาทำน้อย
อ่า
เรายังต้องการแคดดี้
แคดดี้อาชีพ
เฉลี่ยอย่างนี้ดีกว่าปีหนึ่งในการถือระดับมืออาชีพเอาคร่าวๆก็ได้ครับพี่แซมแตะเจ็ดหลักไหม
ของผมไม่ถึงครับไม่ถึงเชื่อเปล่าเชื่อเปล่า
ต้อง ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อแต่ว่าเอาทั่วๆไปถ
ถึงครับถึงถึงถึงคึรับถึงครับถึงถึง
งเนาะ ถึงเนาะไม่งั้นไม่งั้นแบบดูมันมันไม่ใช่มันไประดับโลกขนาดนั้นนะมันไม่มีทางไม่ถึงใครที่จะทำงานได้ทำงานกับระดับอาชีพระดับ
ใช่ถึง
อืม
โลกและยังได้เดินทางไปทั่วโลกและยังมีรายได้มีเงินเดือน
ครับ ครับ
แล้วก็หาประสบการณ์ไป
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ทั่วโลกให้ให้แลกกับการที่โปรธงชัยเลือกพี่แซมวันในวันนั้นแล้วไม่ได้เขาไม่ได้เลือกแต่กลับถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเอาแหละ
ใช่ใช่ครับ
ไปกับโปรนะ
ไปกับโปรดีกว่า
เห็นนะ
<laughs>
ใช่
มุมมองแคดดี้ที่ดีของพี่แซมมีอะไรบ้างครับ
สำหรับผมนะครับก็คือเพื่อนรู้ใจคนหนึ่ง
ต้องรับร่วมกันไหม สมมติช็อตนี้ผิดต้องรับร่วมกันไหม ทั้ง player ทั้งแคดดี้
สำหรับตัวผมนะโทษผมมาเลยครับ
อืมเ
<laughs>
ใช่ครับเพื่อ
พื่อให้เขา move on ไปในช็อตต่อไปได้
ถูกถูกต้อง
มีอะไรที่อยากจะเอ่อบอกในมุมของการเป็นแคดดี้อาชีพมั่งว่าแบบต้องปรับตรงนี้หน่อย
ในเรื่องของนอกสนาม
ครับอ่านอกสนามสำคัญ
นอกสนามใช่ครับเราควรที่จะเตรียมพร้อมและเตรียมตัวเตรียมร่างกายมีนะแล้วก็ผมผมก็ผมก็มีพวกหลายคนนะไปแล้วนัดดื่มกันแล้วอ่ะ
ไม่ได้ว่าว่าไม่ได้ว่าใคร
เออ
ไปแล้วเฮ้ย
ชวน player ไปด้วยหรือ player ชวนปกติ
เออ กับสองฝ่ายเลยถูกแล้ว
คือคือต้องบอกงี้นะว่ามันอาจจะไม่ได้ทำลายเกมในทั้งหมดแต่
ใช่
แต่มีผลแน่ๆ
แต่ว่ามันมีผลและมันอาจจะชะลอความฝันของคุณ
เป็นไปได้มาก
ใช
การเดิน
เป็
่
ทางของคุณไอ้แมตช์นี้แม่งแทนที่ควรจะเข้าแต่เสีย
นไปได้มากๆอ่า
อืม
สมาธิไปเพราะที่จริงเมื่อคืนนอนน้อยแม่งมีผลเนี่ยพี่แซม
อืม มีผล
มีผลมากๆเลยครับใช่ใช่ครับใช่
ในการเตรียมตัวนี่คือเราพูดเพราะว่าเขาเขาพูดไม่ได้แต่ให้เขา confirm ว่าใช่ใช่ใช่
<laughs>
วันนี้ต้องบอกว่าที่จริงเพิ่งลงเครื่องมามีเวลามาให้พวกเราสัมภาษณ์แล้วเราเป็นแคดดี้อาชีพคนแรกที่เราได้สัมภาษณ์
ใช่ครับใช่ครับ
แมตช์ต่อไปไปที่ไหนมีอะไรให้แฟนๆติดตามเชียร์บ้างครับเห็นบอกว่าจะไปแปดเดือนเลยหายไปเลยโอ้
อา ใช่ครับ
นี่คือหลังจากนี้พี่แซมไปแปดเดือน
แปดเดือนเลย
แปดเดือนเลยครับผม
ลูก ลูกเมียทำไงครับคุณแซม
ไม่มีครับผมไม่มี
อ๋อ
เอา
ไม่มีไม่มี
ดีสิครับ
อาดีสิครับใช่
เออดีสิครับล่าสุดเออมีมีแมตช์อะไรให้ติดตามบ้างครับ
<laughs> ก็ ผมบินกับโปรวันอาทิตย์นี้แหละครับไปที่อเมริกาครับเอ่อที่ทูซอนที่แอริโซนาใช่ครับ
ครับ ครับ
ก็คือ พี จี เอ Champion Tour นี่แหละ
ใช่ครับ
ก็ที่จริงทุกคนก็สามารถติดตามข่าวสารโปรธงชัยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้ดูถ่ายทอดสดแน่นอนจะเห็น
ครับ ต้องเห็นพี่แซม
เห็นพี่แซมอยู่ข้างๆก็อาจจะแบบเออดูลมดูอะไรอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
อา อาจจะก้มหน้าดูหน่อยนะ
นี่ก็ถือว่าเป็นแคดดี้ legend เหมือนกันที่อยู่ข้าง legend แล้วก็รอเป็น legend ในอนาคต
อาใช่ครับถูก
นะครับผมก็
<laughs>
ครับ
ถ้าเกิดว่าโปรธงชัยทำผลงานได้ดีแน่นอนครับคนที่มีความสุขที่สุดก็ต้องเป็น
พี่
ก็ด
พี่แซม
แซม
ี
เอาวันนี้ขอบคุณพี่แซมมาก
ขอบคุณ
อ๋อ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
มากครับ
พี่แซม
ครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Swing Factor ในสัปดาห์นี้นะครับ แน่นอนเราก็ยังอยู่ใน สิบ พี System ครับ ทบทวนกันนะครับ พี หนึ่ง นะครับ Position ของการ Set up ครับ พี สอง ตำแหน่งก้านขนานพื้น พี สาม ตำแหน่งแขนขนานพื้น พี สี่ Top of Back Swing พี ห้า แขนขนานพื้น พี หก ก้านขนานพื้น พี เจ็ด Impact พี แปด ก้านขนานพื้น พี เก้า แขนขนานพื้น และ พี สิบ จบวงสวิงนะครับ วันนี้เราอยู่ในตำแหน่ง พี เก้า นะครับ พี เก้า คือตำแหน่งแขนขวาขนานพื้นนะครับ จะเป็นตำแหน่งที่หลังจากเรา Impact ไปแล้วที่ พี เจ็ด ส่งไม้ยาวมาถึง พี แปด แล้ว follow through ขึ้นมา พี เก้า ตำแำแหน่ง พี เก้า นะครับจะเป็นเรียกว่าตำแหน่งที่จบวงแบบ three quarter swing สำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการเพิ่มความแม่นยำในการตีเหล็กเนี่ยส่วนตัวผมขอแนะนำว่าอยากให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยลองฝึกจบวงนะครับที่ตำแหน่ง พี เก้า นะครับ พี เก้า นะครับจะเป็นตำแหน่งที่เราเห็นนักกอล์ฟระดับโลกหลายคนนะครับทั้งทอมมี่ฟลีตวูดนะครับหรือรอรี่แมคอินรอยนะครับจะใช้ในการตีเหล็กค่อนข้างบ่อยนะครับเพื่อการ control วงสวิงรวมไปถึงการ control ลูกกอล์ฟให้เข้าเป้าหมายนะครับในการตีจบ พี เก้า นะครับจุดสำคัญเลยคือน้ำหนักจะต้องมาอยู่บนขาซ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถที่จะเหยียดแขนขวาได้ตรงรวมไปถึงสามารถที่จะพับศอกซ้ายได้เล็กน้อยนะครับตำแหน่งนี้จะเป็นการจบวงแบบ three quarter swing ส่วนตัวผมนะครับแนะนำว่าสามารถจบ พี เก้า นะครับได้ตั้งแต่เหล็กสั้นจนไปถึงประมาณเหล็กเจ็ดนะครับส่วนเหล็กหกเหล็กห้าเนี่ยสามารถที่จะปล่อยตามโมเมนตัมจบไปที่ตำแหน่งจบวงสวิงก็คือ พี สิบ ได้นะครับตำแหน่งการจบ พี เก้า วิธีการฝึกนะครับอยากให้ท่านนักกอล์ฟเหยียดแขนทั้งสองข้างนะครับหลังจากนั้นนะครับมีการพับศอกซ้ายและให้ศอกขวาแนบลำตัวนะครับ turn ตัวไปต่อนะครับท่านนักกอล์ฟจะจับ feeling ได้ว่าต้องจบวงนะครับในขณะที่น้ำหนักเราเนี่ยเต็มขาซ้ายนะครับลองดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับเหยียดแขนออกไปสองข้างพับศอกซ้ายเหยียดแขนขวาแนบตัวนะครับแล้วมาจบ พี เก้า นะครับแล้วลองฝึกจบวงสวิงนะครับด้วยการสวิงลมออกไปแต่มาจบที่ พี เก้า ท่านนักกอล์ฟจะได้ feeling ของการ balance ตัวเองนะครับและการฝึกซ้อมในลักษณะนี้จะทำให้ท่านนักกอล์ฟสามารถตีเหล็กสั้นและเหล็กกลางได้แม่นยำขึ้นอย่างแน่นอนครับ
สำหรับช่วง On Course วันนี้ครับเราจะไปที่ไหนกันครับโปรฟีฟ่าครับ
สนามวันนี้นะครับก็คือสนาม Flora View Golf and Country Club ครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพนะอยู่โซนปทุมขับรถไปเนี่ยประมาณ
ครับผม
สามสิบถึงสี่สิบ นาที
หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับ เพราะว่าชื่อเก่าก็คือนั่นก็คือสนามชวนชื่น
ชวนชื่นนั่นเองจริงๆเราเองก็เคยได้ไปทดสอบสนามนี้กันมาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าที่จริงราคาถือว่าเป็นราคากันเองมากๆเลยนะครับอยู่ที่ระดับกลางๆ
ใช่ครับ
ไม่ได้แบบแบบแพงมากนะครับ
ใช่
สามารถจับต้องได้ และที่สำคัญอย่างที่ฟีฟ่าบอกครับ ไปตีแล้วสนุกแล้วก็กรีนเนี่ย speed ถือว่าค่อนข้างไวเลยทีเดียวดูแล
ใช่ครับ
management ค่อนข้างดีเลยครับ
ใช่ครับสำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับที่ต้องการจะนัดเพื่อนออกรอบนะครับโดยเฉพาะในช่วง Sport Day หรือว่า Week Day เนี่ยก็แนะนำที่ Flora View นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่น่าไปทดสอบครับผม
สำหรับวันนี้นะครับช่วงที่ติดตามก็หมดไปแล้วนะครับต้องบอกว่าที่จริงเราพยายามหาแขกรับเชิญนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับวงการกอล์ฟเนี่ยมาทุกสาขาแหละแล้วก็
ครับ ไม่ใช่แค่ player อย่างเดียว
ถูกต้องครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแคดดี้ต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยก็ถือว่าเราได้รับฟังประสบการณ์จากแคดดี้อาชีพเอ่อเอาเป็นอาชีพได้สำหรับอาชีพแคดดี้นะครับใครที่อยากจะเดินทางเป็นแคดดี้อาชีพนะครับเชื่อว่าหลายๆ คนได้ข้อมูลไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มั่นคง
ใช่ครับ
แล้วก็น่าทำเป็นอาชีพเลยครับผม
ถูกต้องครับก็สำหรับแฟนๆรายการนะครับฝากติดตามนะครับ Facebook นะครับ YouTube และคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าอยากจะให้เราเชิญแขกรับเชิญท่านไหนเข้ามาอีกสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ